Mindset ที่ 22 นะคะ Resistance is a sign of lack rapport นะคะ นั่นก็คือว่าแรงต่อต้านคือการขาดความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ มันคืออะไรคะ อย่าลืมค่ะ เราได้พูดกันไปในตอนต้นแล้วนะคะว่าการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ 1 อย่างนะคะ นั่นก็คือการ rapport ค่ะ การทำให้เหมือนเขาค่ะ การเข้ากับเขาได้ค่ะ การคุยเรื่องเดียวกับเขานะคะ จนเขารู้สึกไว้วางใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ อย่างเวลาที่เราไปติดต่อธุรกิจนะคะ แล้วเขาก็กินกาแฟนะคะ แต่ว่าเราอยากกินชาหรือเราอยากกินน้ำเปล่า เราก็ควรจะกินกาแฟไปกับเขาด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กๆที่รู้สึกเป็นพวกเดียวกันนะคะ เขาพูดเร็วเราก็พูดเร็วเหมือนเขาด้วย เขาพูดช้าเราก็พูดช้าเหมือนเขาด้วยนะคะ อะไรต่างๆค่ะ ที่จะทำให้รู้สึกว่าเราไม่กดเขาอะค่ะ เราสามารถไปพร้อมๆกับเขาได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เจ้าแรงต่อต้านคือการขาดความสัมพันธ์ที่ดีคืออะไรค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดผลได้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจนะ เราก็จะไม่สามารถขายของได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถพูดในการที่จะเปิดใจได้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเอายังไงกับของของเรานะคะ ว่าจะปิดตัวปิดใจไม่เอาอะไรเลยสักอย่างนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ไว้นะคะ นั่นก็คือข้อแรกเลยค่ะ เขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบเรานะคะ กับอย่างที่สองนะคะ เขาไม่รู้เราอะไม่รู้วิธีขายค่ะ การขวางความสำคัญนะคะ ก็คือเขาไม่ชอบอะเขาไม่ชอบเราหรือเขาไม่ชอบของของเราก็ได้นะคะ กับอย่างที่สองค่ะ เราไม่รู้วิธีขายค่ะ สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านะคะ ไม่รู้วิธีขายยังไม่เป็นไร แต่เขาจำเป็นที่จะต้องชอบเราค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าพูดเรื่องธุรกิจจนกว่าจะ rapport ให้นานพอค่ะ จะมีคำหนึ่งนะคะ แรปไม่พอให้รอแป๊บนะคะ เพราะว่า <laughs> มันสร้างหายนะมากเลยนะคะ การที่ rapport หรือเป็นพวกเดียวกันแล้วค่ะ หลังจากนั้นน่าจะขายของเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ วันที่เราไม่รู้จักกันเขาอาจจะซื้อของด้วยการเกรงใจนะคะ ชิ้น2ชิ้นหรืออะไรว่าไป แต่วันที่สนิทใจกันแล้วค่ะ เขาจะกลับมาซื้อ 5 ชิ้น 10 ชิ้น 100 ชิ้น 1,000 ชิ้น ทำธุรกิจไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่ามันไว้เนื้อเชื่อใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ keyword สำหรับ mindset อันนี้นะคะ นั่นก็คือการ rapport ค่ะ ข้อแรกค่ะ rapport นะคะ ความสัมพันธ์จะซื้อคุณเองค่ะ ทำให้เขาชอบค่ะ ไม่ว่าจะมีความเหมือนในเรื่องของลูก ความเหมือนในเรื่องของฐานะ ความเหมือนในเรื่องของโรงเรียน ความเหมือนในเรื่องของความชอบทางด้านอาหาร หรือว่าอาจจะชอบผู้ชายเหมือนกันก็ได้นะ เป็นฝรั่งเหมือนกันอะไรแบบนี้นะ นั่นก็คือเรื่องของความชื่นชอบนะคะ ใส่พลังงานดีๆบวกๆไปนะคะ อย่าอย่าอย่านะคะ เป็นพลังงานลบๆที่โอ๊ยเขาชื่นชอบเราเพราะลบเหมือนกันอันนี้ไม่โอเคนะคะ ชีวิตมันก็จะลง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 ไปเรื่อยๆนะคะ ดึงใครบางคนขึ้นมาค่ะ อาจจะเหมือนเขาได้นะคะ แล้วก็ดึงเขาขึ้นมานะคะ กับอย่างที่2ค่ะ แมปให้ตรงกันค่ะ จำได้เรื่อง map ไหมคำว่า map ให้ตรงกันนั่นก็คือมีการอัปเดตตลอดทางค่ะของการสนทนาว่าสิ่งที่เขาพูดมาฉันเข้าใจถูกไหมคะที่ยังแบบนี้นะ เข้าใจแบบนี้ถูกไหมคะ เข้าใจแบบนั้นถูกไหมคะ อัปเดตกันตลอดทางค่ะ ให้ภาพในหัวของเรานะคะ เหมือนภาพในหัวของเขานะคะ และภาพในหัวของเขา เราก็อ่านออกเห็นเหมือนภาพในหัวของเราเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นภาพภาพเดียวกันแล้วค่ะ การจะพูดเรื่องธุรกิจไปข้างหน้ามันจะง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ การต่อต้านคือแรงต่อต้านคือการขาดความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเขาไม่ชอบเรา แปลว่าเราไม่รู้เรื่องวิธีขาย rapport ให้นานพอค่ะ และอัปเดต map ค่ะ